อืม
ครับ
เอากรารนมัสการครับ
กราบครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
เอามาตามปูธุดงค์สายเหนือ
ครับผม
เนาะพี่น้องเนาะ อืม เป็นที่ใดกับปู พญานาคจังใดก็วางหันคาบแก้วมาบ่
ยังคือเก่ายังคือเก่า
เฮ้อ
ยังคือเก่าตัวแก้วน่ะ
ที่
โอ้
<laughs> ตัวตัวหายไปน่ะยังคือเก่าเด้อ
เออ โอ
อืม้
<laughs> ตัวเก่า
เอามา
นี่ เออมัน บาดนี้ไปสร้างอันอันนั้นสร้างพญานาคอยู่พูนอยู่จังหวัดตากพุ่นน่ะ องค์หนึ่งแล้วก็ สร้างเวสสุวรรณปู่เวสสุวรรณอีกองค์หนึ่ง
ครับผม
และบาดนี้ แม่ออก สายพญานาคฝันเมื่อคืนนี่
โอ
โอ้้
เพิ่นมาบอกว่าเงินเพิ่นย่างออกไปหันแล้ว
โอ้ครับผม
อ่า
สายสายเดียวกัน
เออ
เพิ่นว่า
อืม
อ่ากระน้อยฝันเห็นว่างูลอยนี่สีใดสีขาวบ่เจ้าซั่น
อื
อืม
ม
วายของข่อยตัวนั้นว่าจังดอก <laughs> บาดนี้ตัวนึงมีสีเออก็แม่นแล้วข่อยแต้มตัวนึงวะข่อย
อืม
โอ้
ทาสีตัวนึง
ครับ
เออมันเป็นงูลอยทั้งผ้าพุ่นน่ะ
อืมโอ้
บัดนี้ลูกสาวมาเพิ่นมาฝันอีกนี่บาดนี่
อืม
เพิ่นมาฝันว่า
อืม
อืม
อันเขามาบอกว่าซั่น
เออ
อืม
สามหกสามว่าซั่น
โอ้
โอ้มาห้องบอกเลยบ่ปู่
มาห้องบอกอันลูกสาวเพิ่นนั่น
อืม
เออ
อืม
โทษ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 
มันเป็นอย่างๆเพิ่นเอามาให้ก้อนนั่น
อืม
มันแปดศูนย์
อืม
อ่ะ
แปดศูนย์เม็ดเดียวนี่เด้
ครับผม
แปดศูนย์เม็ดเดียวตัวเก้านั่นแล้ว
อืม
มานี่มาเห็นนั่น ที่ว่าอันมันลอยอยู่ทางฟ้าน่ะ
เออ
มันให้ เพิ่นตีมันมันมันสิเปลี่ยน มันสิเป็นศูนย์ที่แรกนั้นบ่
อืม
บัดนี้มันก็เป็นจักยักษ์ลงมานี่เพิ่นก็เลยว่า แปดศูนย์เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ลูกสาวเพิ่นมาฝันก็เลยว่าได้สามหกสามได้สามตัวเลยเลย
โอ้
อ่ะ
อันนี้เพิ่นมาห้องบอกบ่ปู่ให้ยังไง
เออเพิ่นมาห้องบอกว่าซั่น
ครับตัว
อืม
สามหกสาม
โอ้
ยิ่งเป็นเดียวก็คือสามหกแล้วล่ะ
อ่ะ
ครับบอก
อืม
น้อยนะนี่ตอนนั้น
อืม
นี่ขนาดอย่าง
อืม
อัน งวดนี้ มันใจซ้ำใด ก็เลยถามเพิ่น
อ่ะ
เจ้ามันใจหลายปานใด
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
บัดนี้ ปู่เด้ ห่วยคันว่าติดสามนี่ก็ก็ว่าแม่นลอยอยู่แล้วเหรอวะ
เออ
<laughs> เพราะว่ามาปองเดีย้วกันน่ะนะ
โอ เออ
เออ
ถ้าเป็นวิ่งก็วิ่งสามนะเต้
แม่น
อืม
คันติดสามแล้วโอเคเลขผู้ใดปล่อยออกมาก็ดีอันน่ะ
อืม
อืม
ในการโหลด
อืม
ว่ามีสำนั้นเลข
เออ คือของปูนี่แห่งว่าฟันธงเลยบ่ปูไม่ยังไง
สองตัวตัวหนึ่งกับแปดศูนย์ตัวหนึ่งกับสามหกตัวนั้นแหละ
โอ้สองตัวนี่
แปด
แปดศูนย์
สามหก
สามหก
อืม นี่ขาดออกมาก็เหลือแต่สามหกตัว
โอ้ อันจังไดก็ปูบ่อันฟังบ่ละเอียดปานใดเมื่อกี้นี่
ไป
พญานาคลอยมา
ลอยอยู่ทั้งฟ้าพุ่นมันมาหาข่อย
ลอยเรื่องฟ้า
เออ
มันสิบ่เป็นบนบ่ปูลอยมาสู่มัน
เอากระบนตัวสามตัวนะ
ที่
เอาเจ้าฟังจังไดเดี๋ยวนี้
เอ้า
เนาะ
เออ
เจ้าฟังจังได
สามตัวจังไดตัวใดก็ปู
สามหกสามเนี่ย
สามหกสาม
นี่
โอ
นี่ห้กอยู่กลางอ่ะนะ
โอ้หกตัวกลาง
อ่า อืม
โอ้
นั่นแล้ว
โอ้
บ้านนี้แล้วก็วงเล็บว่าก็ แปดศูนย์เป็นบ่ล่ะ
อืม
ตัวแรกเด้
โอ้เล็บอยู่เล็บเพิ่นติ
บ่วงเล็บเฮาเฮาวงกลมไว้นะแปดศูนย์
โอ้แปดศูนย์นี่ มาจากไหนปูสันแปดศูนย์นี่
แปดศูนย์ตั้งแต่งวดก่อนนี่มันยังอยู่ได้
อ่า แต่ว่าลูก
โอ้เลขยังหมดก่อน
เออ
ลูกแก้วลูกแก้ว
โอ้เลขลูกแก้วนะ
ลูกแก้วเออลูกแก้วนั่นแล้ว
อืม
มาเนี่ย เอามาตัดคันบ่เป็นตัวนั้นเขาก็เลยมาตัดว่าสามหก
อ่า
เออจังซี่
โอ
อ่า
ก็หมายอันน่ะ
้ คือคือเป็นสามหกสาม
เออสามหกสามมันละ
อันนี้เด้ปู
สามหกห้าวะ
อืม
ผมคอยบอกอันนั้น
อืมมันมาแทนเด้ปูยังไง
เออมันแทนกันกับตัวนี้แล้ว
โอ้มันเป็นสามหกสาม อืม
อันเดียวกันนั่นแล้ว
อืม ตัวเน้นๆอย่างว่าคือสามหกสาม
อืมสามหกขันสองตัวก็ได้
สองตัวกับสามหกตัวเดียว
อ่าสองตัวก็สามหก
อืม นี่ก็นั่น
อืม อืม สามหกกับแปดศูนย์
อืม
เน้นเน้นสองตัวว่าเถอะ
แม่นเน้นสองตัววันนี้
อืม ครับผม
นี่แหละแต่ว่าสองตัวนี่สามหกกับแปดศูนย์ตัวเดียว
เออ
ขันศูนย์มาเถอะ
คันศูนย์มากมันสิมีแปดศูนย์สิ
ตัว อืม ตัวสามหกห้าบ่ตัวนั้น
ครับ
สามหกห้านี่ วางหันมันออกเลขไอ้ อาอายุอาตมาเห็นบ่
อืม
หกสองงวดก้อนนั่นก็ออกกันพศเกิดว่า
อืม โอ
อืม
ศูนย์หก้ อ่าสามหกห้านี่มันมาจากไสเพราะว่าส่วนสูงของข่อย
อืม
อ่าส่วนสูงถ้ามันออกถ้ามันออกส่วนสูงนี่คือ
คือส่วนสูงนี่มันอหย่างปู
ส่วนสูงวัดขึ้นสูงแล้ว วัดแต่เท้าขึ้นหัวพุ่นแล้ว
โอ้
ส่วนสูงเลยเนาะ
เออวัดนี่วัด ท้าวเวสสุวรรณบ่คืออย่างไรคือวัดผู้ใด
บ่แม่นวัดโตนี่แหละ
โอ้วัดของปู่ตัวของปู่นี่
แทกตัว เออ
โอ
เข้าใจว่าอันนี้วัดขึ้นมาเนี่ยมันส่วนสูง
้ อืม
ส่วนสูงมันได้เท่าใดมันก็ได้นั่นน่ะ สามหกห้าหั่นน่ะ
เออ
นั่นแล้ว
อืม
อันนี้มันมันถึงมาอยู่ หลายงวดอยู่ได้ศูนย์หกกันนะสองงวดบ่
อืม อ๋อมันจะบ่ซ้ำคนแปดศอกคนบอกปู
<laughs> มานี่ มานี่ส่วนสูงเนี่ยมันก็เลยได้สามสิบหกนะ
เออ
สามสิบหกหรือสามสิบห้าจังซี่
อ๋อสามหกสามห้า
ส่วนสูง เออ ส่วนสูงอันนั้นน่ะ
อืม ครับผมอืม
ขันมันออกกันไล่ๆขึ้นมา
อืม
อ่าพศเกิดก็ออกแล้วแมันบ่
เออ
อายุก็ออกแล้วแมันบ่
เออเออ
บัดนี้ยังส่วนสูงอ่ะนะค่อยหมายเข้ามา
โอ้เห็นว่ามันมาตรงกับความฝันของปู
แม่น
อืมพวกนิมิตอืม
อืม
อืม
นั่นแล้วหมายมันสิออกแต่น้ำกูนี่ว่าเลขนี่ว่าซั่นเด้อ
โอ้ครับผมอืม
อ่า
บ่บาดจักเทื่อต้นในนี่วะ
มื้อนี่ปูก็เลยเน้นว่าสามหกสาม
อืม
แม่น
น่า
สองตัวกับสามหกตัวเดียว
น่า
แม่น
โอ
ก็แปดศูนย์นั่นแล้ว
้ กับแปดศูนย์นี่คือเลขตามตั้งแต่งวดที่แล้ว
อ่า
แม่น
ครับผม
ยังกาบแก้วอยู่ดิ
อืม เออเพราะว่าพญานาคคาบแก้วมาให้
เพิ่นก็เห็นกันเด้
โอ
เห็น้แบบเดียวกันเลยเด้ข่อยว่าเนี่ย
โอ้ครับ
นี่นี่มันมันมันสัมผัสกันน่ะนะ
อืม
ครับผมครับ
ก็เลยว่าห้วยมันก็ย่างอยู่ตัวซั่นว่า
โอ้ แห่งว่าความฝันมันมาตรงกัน
แม่น
หลายคนมาเถอะความฝันตรงกัน
แม่น
ปูก็ได้มั่นใจ
ของเพิ่นก็สายนี่เด้สายขอนตัวนั้นน่ะ
อื
ครับผม
อืมสายขอนพญานาค
ม
อืม
ก็แม่อันแม่ย่า
ครับ
ขอนตัวนั้นว่า มืออื่น
อืมอ่ะเดี๋ยวนะ
เพิ่นสิหยิบขันบักเบงมาให้ก็สิทำการขอไหม
โอ้
มื้ออื่นแม่เอ้ยว่ามื้ออื่นเป็นมื้อสิบห้าค่ำ
อ่าฝากตอน พ่อแม่พี่น้อง
เออ
พระสงฆ์เจ้าสิไปลงอุโบสถพุ่นในเมืองพุ่น
เอฟซีครับผม
เออ
ก็เลยให้หยิบขันบักเบงให้ในเด้อสิทำการขอ
อ๋อ ครับ
ขอแม่ย่าหั่นนะ
อืม
ในขอนนั่น
อืม
อืม
มันมาก็มาบ่มาก็สิโทรบอกมัน
ครับ
อ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
สิได้ส่ำใดกัน อืม
อ่า ปูไฟ